สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เรื่องที่จะเล่าให้ฟังตอนนี้นะก็มันไม่ค่อยมีใครสนใจหรอกนะ แล้วคนก็ไม่ค่อยอยากจะฟังด้วย แต่ผมต้องการที่จะบันทึกไว้ในช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับ เพราะมันเป็นเรื่อง ของ ผู้พิการนะ ผู้พิการจากการขับรถจากการเกิดอุบัติเหตุ ใครไม่โดนกับตัวเองไม่รู้หรอกว่ามัน เป็นยังไง ใครไม่ได้เป็นญาติพี่น้องโคตรเหง้าสักกลาดคนที่ พิการเนี่ยจะไม่รู้หรอกครับ คือคนนะ ถ้ามันแดกเหล้าเมานะแล้วมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แล้วมันขับรถกลับบ้านนะแล้วมันไปชนเสาไฟฟ้าตายนะหรือมันไปตกข้างถนนตายก็สมน้ำหน้ามัน ใช่ปะ มันเมาเองอะแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ไงมันไป ชนคนดีๆตายบางทีพ่อแม่ลูกเขาขับมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยมึงก็ไปชนเขาตายรถซาเล้งอ่ะเขาเก็บขยะขายมึงก็ไปชนเขาตาย นี่ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แย่มากๆเลยและคนไทยไม่ให้ความสำคัญ เวลาไปกินเหล้าไปแดกเหล้ากันนะ ผมเห็นแก่ตาเลยแม่งเมาเหมือนหมานะ แล้ว มันก็จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไง แล้วก็ไอ้คนในร้านไอ้เจ้าของร้าน ไอ้ใครก็ตามแต่ไม่ห้ามมันเลยนะ คือให้แม่งไปพ้นๆเนี่ย คือ ถ้าแม่งไปตายก็เรื่องของมันไงแต่มันไปปุ๊บคนเขาขับรถดีๆมาไง เขาขับมาดีๆอ่ะ แล้วมึงเมาอ่ะแล้วเขาชนมึงอ่ะ มึงตายก็ตายไปเขาก็ ต้องรับผิดชอบ แล้วเขาก็ตายด้วยไงเขา พิการด้วยแล้วใครรับผิดชอบเนี่ยแหละสังคมไทยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ที่ นายกไอ้ที่รัฐบาลแม่งบอกจะให้เปิดถึงตี 4ก็เลยมีกลุ่มคนพิการเนี่ย เขา มายื่นหนังสือ เขาบุกไปที่ทำเนียบนะไปยื่นหนังสือให้นายก แต่นายกคงแม่งไม่ได้มารับเองล่ะดูแล้วนะเพราะไม่เห็นข่าวนายกมารับเลย ให้เครดิตก่อนนะครับคุณ เจษฎา แย้มสบายครับเป็นประธานเครือข่ายเหยื่อเมาและขับกทมครับ คุณธีรพัฒน์คหวงศ์ครับเป็นผู้ประสานงานภาคีป้องกันและลดผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คุณเครือมาศศรีจันทร์ผู้ประสานงานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพชีวิต คุณชูวิทย์จันทร รสผู้ประสานงานเครือข่าย รณรงค์ป้องกันภัยแอลกอฮอล์และภาคีชุมชนกทม ก็มารวมทั้งหมดก็เป็น100 คนแหละครับมายื่นหนังสือถึงนายก เพื่อให้เลื่อนนะ เลื่อนนโยบายขยายเวลานะ จากวันที่15ไปเป็นช่วงสงกรานต์ อ่ะวันนี้แล้วเนี่ยว่า พรุ่งนี้แล้วเนี่ยว่าวันที่15นะ แล้วเขาก็บอกว่า สาเหตุการตายของประชากรทั้งโลกนี่นะ3 ล้านกว่าคนต่อปี ไอ้ที่ตายเพราะไอ้ดื่มไอ้เมาและขับเนี่ยนะ คนไทยเนี่ยนะ 26,000 คนต่อปี เฉลี่ยแล้ว20 นาที มีคนไทยตาย1 คน และพฤติกรรมความผิดเด็กเยาวชนในสถานพินิจนะ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ก่อเหตุ หลังจากเมา5 ชั่วโมง นะ ปี 2565 เกิดอุบัติเหตุ 14,800 กว่าคน โดยมีดื่มแล้วขับไม่น้อยกว่า 20% แล้วก็เป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดความรุนแรงในครอบครัว 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ นั่นเป็นข้อมูลต่างๆนะก็อยากจะให้รัฐบาล ลองทบทวนนโยบายนี้หน่อย จริงๆแล้วมันเกี่ยวไหมมันก็เกี่ยวอะ แต่มัน ไอ้ตี 4หรือไม่ตี 4อะ มันก็ตายเหมือนกันน่ะมันอยู่ที่ กฎกติกาการเอาจริงเอาจังอ่ะ ของรัฐบาลอ่ะกฎหมายอ่ะ ว่ามันเอาจริงเอาจังแค่ไหนอ่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่เห็นมีใครสนใจเลย อย่างผมไปกินเหล้าเนี่ย ผมก็เมา แล้วผมก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกว่าคงไม่มีด่านคือเราแค่คิดอยู่อย่างเงี้ยคงไม่มีด่านคงไม่มีด่าน แล้วผมก็เคยคุยกับท่านผู้พิพากษานะว่าทำไมเราไม่กำหนดกฎหมาย คือว่าถ้าเมาและขับก็แม่งติดคุกไปเลย3 เดือน ไม่ต้องรอลงอาญาจับแม่งติดคุกไปเลย ผู้พิพากษาเขาก็บอกว่าเขาถกกันเรื่องนี้เยอะแยะมากมายนะแต่ถ้าเกิดว่ากฎหมายมันแรงนะมันจะทำให้ผู้บังคับใช้กฎหมาย มีผลประโยชน์เรียกรับผลประโยชน์ นึกออกปะถ้าโทษรุนแรงพอคนเมา แล้วขับมาเจอตำรวจ มันก็ถ่ายเงินได้เลย 50,000 100,000อะไรทำนองนี้ เอาจริงๆนะเพราะว่าแล้วมันก็ไม่มีผลอะไรก็เลยเอากฎหมายให้มันก้อมแก้มก้อมแก้มไปอย่างนี้แต่จริงกฎหมายนี่มันก็หนักอยู่แล้วนะที่เป็นปัจจุบันนี้แต่คนบังคับใช้กฎหมายอ่ะ มันจริงหรือเปล่าบางทีตำรวจเขาก็ไม่เอาจริงเอาจังบางทีก็ ก็ยัดเงินบ้างอะไรบ้าง ก็โดดก็ปล่อยไปก็มีนะครับ คือเราต้องปลุกจิตสำนึกนะต้องรณรงค์อย่างจริงจัง อย่างเงี้ยมันควรจะเป็นวาระแห่งชาติหรือเปล่าวะ ฮะนายกเศรษฐาทวีสิน ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญหรือเปล่าวะส่วนจะเปิดตี 4ก็ไปเปิดไป มันก็เป็นทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น แต่ไอ้กลุ่มคนพิการนี่เขาบอกนะ ตามสถิติคนที่มาเที่ยวเมืองไทยนะ เขามาเที่ยว ในวัฒนธรรมประเพณีในน้ำตกในทะเลในอะไรนะมากกว่านะ มากกว่าที่จะมาแดกเหล้าเขานารีนะเป็นเปอร์เซ็นต์นั้น ไอ้หมานี้มันไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอก นะเขามีตัวเลขมาด้วยนะ ตัวเลขมาด้วย ว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของเกี่ยวกับการท่องเที่ยว อ่ะช่างมันเถอะ อ้าวเขาเรียกร้องอะไร ประชาสัมพันธ์ให้เขาหน่อย นะครับผม เขาเรียกร้องว่า ข้อที่ 1คัดค้านแนวคิดขยายเปิดสถานบันเทิง ร้านเหล้าผับบาร์ เพราะไม่เชื่อมั่น ในมาตรการรับมือปัญหาที่เกิดขึ้นและจะส่งผลกระทบต่อประชาชนนักท่องเที่ยวอย่าง ได้ไม่คุ้มเสีย อันนี้คือเขาไม่ใช่ไม่เห็นด้วยในการเปิดผับบาร์ตี 4แต่เขาไม่เชื่อมั่นว่าจะควบคุม ได้นะถ้าเกิดให้ความสบายใจ ว่าเขามีมาตรการที่ดีมาก แต่แบบไอ้ที่หมอชลน่านพูดนะมันก็เพ้อเจ้อไป คือมีตรวจอะไรก็ไม่รู้มันโอ้เพ้อเจ้อมันทำไม่ได้หรอกอ่ะ ข้อ 2ขอรัฐบาลทบทวนนโยบายนี้โดยเลื่อนเวลาให้มีผลในช่วงสงกรานต์ ระหว่างนี้ขอให้จัดระดมความเห็นจากภาคส่วนให้เกิดความรอบคอบปฏิบัติได้จริงลดการเกิดความสูญเสียเกิดกลไกกำกับติดตามผลที่เชื่อถือได้หากผลได้น้อยกว่าความสูญเสียก็ต้องทบทวนในทางนโยบายอ่ะอันนี้ โอ้ยไม่ต้องไปประชุมหาเหวแล้วประชุมก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก ไม่มีหรอกไม่ต้องมีประโยชน์หรอกไม่ต้องทบทวนเราไม่ต้องไปเรียกร้อง หลับตานึกก็รู้แล้ว ว่าจะต้องทำไง 3ให้รัฐบาลเร่งพัฒนากฎหมายให้มีความทันสมัยพรบสถานบริการที่ล้าหลังมากไม่ทันความเปลี่ยนแปลงการกำหนดมาตรการให้ผู้ประกอบการสถานบันเทิงร้านเหล้าผับบาร์ต้องรับผิดชอบกรณีลูกค้าเมาและขับไปเกิดอุบัติเหตุสร้างผลกระทบทางสังคมเกิดกำหนด หรือการกำหนดเพิ่มโทษเมาและขับสูงขึ้น เพื่อไม่ต้องรอลงอาญาติดคุกจริงรวมถึงตั้งด่านแอลกอฮอล์ที่เข้มงวดมากขึ้น นั่นแหละ ข้อ 3ข้อนี้ นายกเศรษฐา มารับหนังสือหรือเปล่าแล้วมารู้เรื่องหรือเปล่า ก็พูดไปเรื่อยอยู่ๆก็ แวบขึ้นมาได้เกิดนิมิตหรือเปล่า อ่ะก็ต้องเปิดผับตี 4แล้วคนท่องเที่ยวคนที่มาเที่ยวจะมาเที่ยวประเทศไทยแบบถล่มทลาย เยอะแยะมากมาย อย่างนั้นเหรอวะ จริงเหรอวะ อ่ะคือคนที่มาเมืองไทยมันต้องมาแดกเหล้าเขานารีกันทุกคนเหรอวะ นะมันเป็นส่วนหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเปิดตี 4ตี 5ตี 6หาเหวอะไรหรอก คือ การเปิดสถานเริงรมย์นะเปิดแม่งแบบเซเว่นก็ได้24 ชั่วโมงอ่ะ ใครแม่งจะแดกเหล้าตอนเที่ยงก็ได้ มันอยู่ที่ลูกค้าไง ว่ามันจะกินไหมแต่การควบคุมในเรื่องเกี่ยวกับเมาและขับเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆปลุกจิตสำนึกแล้วก็เอาจริงเอาจัง เวลาเมามึงก็อย่าขับมันก็ต้องมีอะไรประกอบเยอะแยะ เข้าใจป่ะเวลาผมจะไปกินเหล้าเนี่ยผมอยากจะเมาอ่ะพอเมาเสร็จปุ๊บ ก็ต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้านไอ้เหี้ยแท็กซี่แม่งก็โกงราคา แม่งก็ ไปไม่ไปไปไม่ไปจะไปเติมแก๊สเติมหาเหวเหี้ยอะไร มันก็จะรับเฉพาะฝรั่งอย่างเงี้ย อ้าวเราก็ไอ้เหี้ยต้องขับรถไปเองดิวะ ใช่ป่ะอ่ะแล้วก็เมาก็ต้องขับมาดิเพราะมันองค์ประกอบมันไม่ได้ไง ใช่ป่ะ นอกจากเอาเพื่อนไปด้วยอ้าว แล้วเพื่อนมันไปนั่งกินน้ำอัดลมอ่ะ แล้วก็รอเรากลับขับรถเราเหรอมันก็ไม่ได้อ่ะมันยาก เข้าใจป่ะมันก็ต้องทำให้มันครบวงจรอ่ะผมว่าดีที่สุดนะ นั่นคือเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังอยากบันทึกไว้ในช่องของผมนะครับเพราะเรื่องดีๆแบบนี้ ก็ควรจะรณรงค์ให้คนรู้ นะ มีเครือข่ายอะไรบ้างอ่ะให้เครดิตเขาหน่อย ภาคีเครือข่ายป้องกันและลดผลกระทบ จากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครือข่ายองค์กรงดเหล้าเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงเครือข่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวเครือข่ายรุ่นใหม่ไม่พนันมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล เอ้ยนี่มันเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลเปล่าวะ เครือข่าย ชุมชนลดปัจจัยเสี่ยงเครือข่ายนักกฎหมายเพื่อเด็กและเยาวชนเครือข่ายเสริมสุขภาพประชาชนมูลนิธิเครือข่ายพลังสังคมมูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะมูลนิธิเพื่อนเยาวชนเพื่อการพัฒนาเครือข่ายสื่อสร้างสรรค์เพื่อการขับเคลื่อนสังคม มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันมูลนิธิวิถีสุขนะครับอันนี้เป็นต้นนะก็ให้เครดิตเขาหน่อยอ่ะก็ว่ากันไปแล้วกันครับคลิปนี้ก็มานำเสนอ คือเรื่องราวที่ดีๆที่เป็นประโยชน์ก็ไม่ค่อยมีข่าวช่องไหนเขาจะนำเสนอหรอกนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนดูนะครับแต่ผมก็ต้องนำเสนอก็มีคนดูสัก1,000 คนผมก็ happy ละนะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะมาซื้อหนังสือผมหน่อยครับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตหนังสือเล่มนี้เล่มละ290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้เป็นหนังสือซึ่งมีคุณค่ามากๆเลย เป็นเรื่องราวของสายมูทั้งหมด อ่านแล้วก็จะได้ประโยชน์จริงๆจะรู้วิธีการจริงเวลาเราจิตตกก็ควรจะอ่านเล่มนี้แล้วก็ปฏิบัติตามและจิตก็จะฟูแล้วความสำเร็จในชีวิตก็จะ ง่ายขึ้น นะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างพระเอกาทศรสอยู่นะซึ่งเป็นปูนสดเพื่อจะมาตั้งคู่พระนเรศวรกับพระสุพรรณกัลยีคือเขามีมานานและหลายปีแล้วโดดเดี่ยวอยู่กันสององค์ผมก็เลยสร้างเพิ่มอีกองค์หนึ่งก็น่าจะปีใหม่เนี่ยจะมีพิธี เอามาประดิษฐานแล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับผมก็สนับสนุนค่าปูนค่าหินค่าทรายได้ แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับไปดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นก็มีกระถางครับอันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะ จะมาทำเป็นกระถางเป็นงานป่านีตเป็นงานละเอียดเป็นงาน handmade นะครับผม ราคา190 บาทเอาไว้ใส่ต้นแคนตัสสวยงามมากๆเลยทีเดียวใบหนึ่งใช้เวลา3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวผมจะเข้ากรุงเทพนะครับขึ้นเครื่อง3 โมงเย็นเดี๋ยวบ่าย2 โมงก็จะไปอยู่ที่สนามบิน พิษณุโลกแล้วเพราะพรุ่งนี้ต้องไปขึ้นศาลอาญาธนนะครับใครจะสนับสนุน ค่าใช้จ่ายก็สนับสนุนได้เช่นกัน3ช่องทางนะครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย โทรศัพท์แล้วก็ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับจะขึ้นหน้าจอโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอท่านมีความสุขนะขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ